บันเทิงดาราแอปตอบชัดความสัมพันธ์หมวดอ๋อคืออะไรมีลุ้นรีเทิร์นไหมแม้ว่าจะเลิกรากันไปนานกว่า10ปีแต่ยังคงไว้มิตรภาพดีๆและความหวังดีให้กันเสมอสำหรับความสัมพันธ์ของแอปทักษะออนและอดีตหวานใจหมวดอ๋อที่ก่อนหน้านี้ช่วงวันคริสก็มีภาพทั้งคู่ไปร่วมฉลองด้วยกันกับครอบครัวจนเกิดกระแสจิ้นเชียสนันอยากเห็นทั้งสองลมพัดหวนกันอีกครั้ง ล่าสุดแอปทักษอนก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่าเป็นพี่น้องกันค่ะตั้งนานแล้วค่ะพี่อ๋อน่าจะเป็นพี่ที่รู้จักและดูแลกันมา1 0บถึงปีแล้วเอาเป็นว่าตั้งแต่แอปเด็กๆค่ะจนตอนนี้ก็ต้องขอบคุณค่ะที่ยังรักและยังดูแลกันอยู่รวมถึงตอนนี้มาดูแลรุ่นหลานแล้วค่ะก็ขอบคุณพี่อ๋อ,อยู่เรื่อยๆค่ะ ขอบคุณ่านสื่อไปด้วยอีกทีหนึง่งคือทั้งพี่อ๋อและครอบครัวก็น่ารักมากๆใจดีกับแอปมาตลอดดูแลกันหมดเลยรวมไปถึงพี่น้องพี่อ๋อก็ดูแลมาถึงปีใหม่ด้วยค่ะตรงนี้เราเลยรู้สึกว่าโชคดีจังเลยที่เราได้มีพี่ชายที่แสนดีแล้วคือทั้งครอบครัวเลยเอางี้ดีกว่าค่ะรู้สึกโชคดีเขาก็ห่วงค่ะเอาตรงๆต,ตอนนี้ก็หลายๆอย่าง คือคุณพ่อแอปไม่สบายด้วยก็มีหลายๆส่วนที่พี่อ๋อช่วยดูแลแอปตรงนี้เพราะตอนนี้แอปก็อาจจะไม่มีที่ปรึกษาที่เป็นผู้ใหญ่ค่ะถามว่าไม่ต้องลุ้นใช่ไหมไม่ต้องค่ะใครดูอยู่ก็ไม่รู้จะกล้าเข้าด่านหรือเปล่าเจอคนนี้ก็ชัดเจนสำหรับคำตอบนะคะส่วนแฟนๆคงต้องแอบเชียร์กันต่อไปค่ะ